เดินทางมาถึงมวยคู่เอกของรายการศึกเพชรยินดีครับโดยณัฐเดชวชิระรัตนวงศ์ครับที่สนามมวยเวทีราชดำเนินนะครับ สถานเมืองเล็กหนุ่มพรเทพครับนักชกจากอำเภอสิรินธรจังหวัดอุบลราชธานีครับพบกับทางด้านของธงน้อยลูกบ้านใหญ่ ประสบการณ์มวยนี่อยู่ที่ทางด้านของคนนี้แน่นอนครับสถานเมืองเล็กหนุ่มพรเทพครับมีเทพอยุธยาครับ ขึ้นมาถอดมงคลให้ส่วนพันตำรวจตรีสุรเชษฐ์เดชพันธ์ครับถอดมงคลให้กับทางด้านของธงน้อย ยอดนี่หนึ่งล้านสองแสนเศษๆนะครับสำหรับศึกเพชรยินดีครับพฤหัสบดีที่ห้ามกราคมครับ ส่วนทางด้านของอุ้ยดูแข้งนี้ก่อนครับต่างชาตินี่ก็มีประมาณสักสามร้อยสี่สิบคนได้เฉพาะลิงไซส์นะครับ ชั้นสองชั้นสามนี่ก็ยังอีกตรึมครับ มีความสุขกันทั่วหน้าแล้วครับโปรโมเตอร์ทางฝั่งราชดำเนินครับกรรมการผู้ชี้ขาดบนเวทีในคู่นี้ผู้ช่วยศาสตราจารย์อนันต์เมฆสวรรค์ครับ แข้งขวาครับธงน้อย พยายามเตะพับใน ตั้งแขน ดันครับแทงเข่าขวาครับธงน้อยครับนี่เป็นยกที่สองนะครับ ยกสองปล่อยตัวมาก็ทางด้านของราคานี้อยู่ที่สถานเมืองเล็กต่อเจ็ดสี่ครับ กรรมการแยกออกมา แข้งซ้ายครับนี่ครับ เตะขาต่อยหมัดครับสไตล์ของเขาธงน้อยนี่ฟอร์มกำลังดีฮะ เอาชนะน็อกยกสามสมิงเดชสอชัยกรชนะคะแนนสมรักน้อยมวยเก้าเก้าเก้าชนะคะแนนเจริญพรพบธีรธรรมในไฟล่าสุดครับ วันนี้ขึ้นลิฟต์ขึ้นชั้นนะครับมาเจอกับสถานเมืองเล็ก ก็มีต่อน้ำหนักกันหนึ่งปอนด์นะครับ สองปอนด์ครับหนึ่งร้อยแปดกับหนึ่งร้อยสิบปอนด์ครับ สถานเมืองเล็กนี่อายุนี่จะเข้าเบญจเพสแล้วนะครับเรียกว่า ก็โตเท่านี้แหละครับเจ้าปลั๊กรอตบเด็กว่าอย่างนั้นเถอะ ค่อยๆย่องเข้าหาสืบเข้าหาครับ แข้งขวาของธงน้อยพยายามโต้หนักๆโต้เจ็บๆครับธงน้อย หัวใจใหญ่กว่าตับอยู่แล้วนะครับทางด้านของเจ้าสถานเมืองเล็กเนี่ย ก็เป็นนักชกคนสุดท้ายนะครับ ที่เอาชนะ ทางด้านของเจ้าลูกทอยเอฟเอกรุ๊ป ก่อนที่ ลูกทอยเอฟเอกรุ๊ปนี่จะมาเสียชีวิตครับ ก็แพ้น็อกคนนี้ครับ เจอศอกคนนี้เข้าไปครับ เดินเข้าหาครับ ทางด้านของสถานเมืองเล็กโยนเข่าขวาครับพยายามจะฟันศอก น่ไม่ตีแยกครับกรรมการแยกครับเสียเวลาครับอืม เจาะยางครับหมดยกครับ โอ้พอหมดยกสองขึ้นยกสาม สองหนึ่งครับคุณผู้ชมครับ สองหนึ่งครับอยู่ที่สถานเมืองเล็กครับ ยกสามครับ พยายามเน้นไปที่ช่วงล่างของธงน้อยครับสถานเมืองเล็ก เผลอๆก็ขึ้นบน ธงน้อยแข้งขวาครับต้องไม่กลัวนะครับธงน้อยนักชกรุ่นน้อง ต้องไม่กลัวครับ คือถ้าเกิดชนะได้นี่เตรียมตัวเตรียมตัวดังทะลุได้เลยครับ แข้งขวาสวยครับอามาสองขวา สถานเมืองเล็กบ่อย่านครับถีบขวานำ แข้งขวาครับธงน้อย ถีบซ้ายนี่เจาะยางครับ ในครับในยังไม่ตีครับ คือมวยเข่านี่ก็อาชีพของสถานเมืองเล็กเขาแหละครับ แต่ว่าธงน้อยต้องอาศัยความสดและก็รูปร่างที่สูงยาวกว่า เอาละครับเร่งขึ้นมาครับ สถานเมืองเล็ก ธงน้อยงัดศอกซ้ายแล้วก็ตั้งแขนไว้ดีครับกรรมการแยก ง้างซ้ายครับแข้งขวาของธงน้อย ต่อยลำตัวครับ ถีบไปครับ เจาะยางครับสถานเมืองเล็ก แข้งซ้ายฟันศอกอ้าวอ้าวยุ่งแล้วครับมีอาการสะดุ้งอ้าวหันหลัง ไม่ชุดใหญ่ครับ ไม่ชุดใหญ่ อืมเนี่ยมีอาการครับโดนเจาะยางแล้วมีอาการครับ แข้งขวาครับธงน้อย โอ้ กล้ากล้ากลัวกลัวแล้วครับทรงนี้ โอ้รอดไปได้ครับรอดไปได้ สถานเมืองเล็กลุยต่อครับ พยายามจะบวกศอกเหมือนกันครับเนี่ยโอ้โหแต่ว่าเจ็บขาครับดูแล้วเจ็บขาแน่ครับธงน้อย วิกฤตแล้วครับ วินาทีวิกฤตครับโอ้หันหลังหันหลังแล้วกรรมการต้องนับก่อนครับเพื่อให้โอกาสธงน้อยลูกบ้านใหญ่ครับถูกต้องครับ เนี่ยครับโอ้โดนโดนโดนเยอะครับโดนเยอะ นับก่อนครับนับแปดครับ กระโผลกกระเพกแล้วครับไหวไม่ไหวครับ ขึ้นมาเร็วไปไหมอ้าวเจอศอกอีกสองศอก กรรมการแยกออกมาครับอนันต์ แข้งซ้ายศอกซ้ายและยุติเลยครับโอ้โห โดนเยอะครับ คือดูแล้วไม่สู้แล้วครับทางด้านของธงน้อยครับกรรมการก็เลยต้องยุติการแข่งขันครับ แหมสวยสดงดงามครับทางด้านของสถานเมืองเล็กหนุ่มพรเทพ ขึ้นมาก็เป็นต่อแพงนะครับ แล้วก็ทำได้ตามตามที่คาดไว้ครับ กรรมการอนันต์ครับชูมือไปที่สถานเมืองเล็กหนุ่มพรเทพนะครับใช้เวลาในยกที่สามนี่ไปสองนาทีสี่สิบเก้าวินาทีครับ เอาชนะเทคนิคน็อกเอาท์ธงน้อยลูกบ้านใหญ่ ก็หลังจากที่ฟอร์มสดใสขึ้นมาครับธงน้อยลูกบ้านใหญ่ ต้องกลับไปทำฟอร์มใหม่อีกครั้งหนึ่งครับเนี่ยครับเจ็บจริงครับ โดนย้ำไปที่เดิมครับอ่า เดินไม่ได้ครับถ้าเกิดเป็นสมัยก่อนนี่นั่งส้วมซึมไม่ได้ครับ ปวดหนักนี่ต้องลำบากหน่อยแหละครับทุกวันนี้โชคดีมีชักโครก